สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่นำเสนอข่าวสารและรีวิวรถยนต์สุดหรูจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถสปอร์ตในตำนานจากเยอรมนีอย่าง 2026 Porsche 911 รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความแรง ความหรูและเทคโนโลยีระดับสูงไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับแฟนๆ ของ Porsche รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ เครื่องยนต์และประสบการณ์การขับขี่ ดีไซน์ภายนอกของ Porsche 911 2026 ยังคงความคลาสสิกแต่เพิ่มความทันสมัยมากขึ้น เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนอย่างมีสไตล์ ไฟหน้าทรงกลมเอกลักษณ์ถูกปรับให้เฉียบคมขึ้นพร้อมเทคโนโลยี LED Matrix ที่ให้ความสว่างชัดในทุกสภาพถนน กันชนหน้าและช่องดักลมถูกออกแบบใหม่ให้ช่วยระบายอากาศได้ดีขึ้น ลดแรงต้านลมและเพิ่มความเสถียรในการขับขี่ความเร็วสูง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเส้นยาวที่เชื่อมต่อกันดูสปอร์ตและล้ำยุค ภายในห้องโดยสารของ Porsche 911 2026 ถูกออกแบบอย่างประณีตใช้วัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้และคาร์บอนไฟเบอร์ พวงมาลัยสปอร์ตใหม่พร้อมแป้น paddle shift ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงภายในยังคงเน้นความเรียบหรูแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะ เบาะนั่งถูกปรับปรุงใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และสามารถปรับได้หลายทิศทาง ในด้านขุมพลัง Porsche 911 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ทวินเทอร์โบชาร์จขนาด 3.0 ลิตร 6 สูบนอนให้กำลังสูงสุดประมาณ 480 แรงม้า และแรงบิดกว่า 570 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเพียง 3.4 วินาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ PDK แบบ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว สำหรับรุ่น Turbo S ยังมีกำลังมากกว่า 640 แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพการขับขี่ ระบบช่วงล่างใหม่ของ Porsche 911 2026 ได้รับการปรับจูนให้มีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสบาย ระบบกันสะเทือนแบบ Active สามารถปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน เพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งและลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อขับทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกเซรามิกที่ให้การตอบสนองรวดเร็ว และปลอดภัยเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Porsche 911 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด และระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Normal Sport Sport Plus และ Track Mode เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับตามสไตล์การขับของตัวเองได้ สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือการออกแบบเสียงเครื่องยนต์ของ Porsche ที่ยังคงเอกลักษณ์อันทรงพลังเสียงคำรามของเครื่องยนต์เมื่อเร่งความเร็วเป็นสิ่งที่แฟนพันธุ์แท้ของ Porsche